โอเค ถ่ายเขาสิกระดูก
สี่ศอกว่าของมึงเลย วะ โอ้ย เลย
ว่าห้าศอก
โอ้ ของพี่อ๋อยหกศอก
บ่ฮอด
เส้นครึ่งแล้วนี่
ขึ้นบ่ได้ ปลามันบ่อยู่เบิ่งนี่
เฮ็ดนั่นแต่ก็อันนั้นได้ใหญ่ไหม เฮ็ดแต่ก็ปากจ้ำ นี่จะลงจ้ำ โอ้ย สูเบิดวาระเลย <laughs> ลงจ้ำ เบิดวาระจ้ำ ไปเลือกจ้ำ
ยกแม่อ้อย ยกแม่ปลาค่อนะ
แม่เจ้าอ้อยบอกกูก็บ่เลือกเจ้าลงจ้ำป่วง ปัญหาเขาเฮ็ดแนวนั้นนะ ปีอยู่ที่เลย อยู่เมืองเลย
จักอยู่เลยบ่ติ
ปัญหาก็ไม่เอ็นน้ำดำนะ ผีไปโทรเอากูจ้ำป่วง
มาจ้ำบ่ป่วงเลยบัดนี้ แล้วสิจ้ำมันก็สิป่วง
ปัญหาไปเมืองเลยติ
มันสิเบิดวาระนะ
โอ้ย เพิ่นเว้า เขาผู้สู้บ่ตาย
บ่เบิดง่ายดอกผู้
ผู้สู้บ่ตายไปบ่ได้
มันสิได้เปลี่ยนจ้ำติ
ของแล้วล่ะขึ้น เปลี่ยน
ของเราเจ้าต้องขึ้น
ของขึ้นก็บ่ยากหรอก ตีนนั่งก็แกล้งมาดึกเอาเลย
ตีนใหญ่ๆ ของตี
บ่เห็นหรอ ทั้งปั้นทั้งที่สังดึกเอา
มันก็พออันนี้
หัวนี่ก็คือกันแน่ๆ ลาวหั่น ขั้นตีนกับตีน ก็เกือบเข้าท่อเนาะ
โอ้ย พามาหรือที่ก่อน
บ่เข้าเลย บ่เข้า ลอดใต้แล้ว
ลอดใต้ บ่ทันที่
ปลาค่อน้อย
แม่นมันคือ
บ่หลวงเจ๊จื้นมา
ท่อบ่ได้บ่ก้มอยู่ใส่ท่อรับอยู่ทางพุ้น ท่อทางรับอยู่ทางพุ้น ย่อแล้วแม่ปลาไหลเลยอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไหลเลยพุ้นน่ะเนาะ โอ้ย จนเลยพุ้นน่ะ
แต่เจ้านี่หัวบ่ได้ว่าแล้ว แก่ขึ้นไปเลยนะ
บาดละ บาดละโจก อันนี้เห็ดปลาเข็งน้อย
ถ้าแดดๆ แห้งสิได้เนาะ
ฮะ ก็มาแล้วค่ะ
ได้อยู่บ่
ฮะ
คันบ่ได้แล้วหาเพิ่นอยู่พุ้น
เออ ได้อยู่
ปลูกบ่พอนาได้
เออ ก็อยู่ มาแล้วมันก็อยู่หั่นแหละเนาะ แต่ยายอ่อนก็ลงนำกันแหละเนาะ นำกัน
พุ้นน่ะ ป้า ยังไม่เอา ยังไม่ พุ้นน่ะ อะไรขึ้นเลย
มันขึ้นเสริมหอดนี้หนึ่งค่ะ เดี๋ยวมันออกแล้วค่ะ
พุ้นน่ะ มันบ้อนในกระดุ้งพุ้นน่ะ
พี่ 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 เวิร์นออก
ยับมาทางนี้บ่ได้เหรอ
บ่ได้ มันคาล่ะ
คาเนาะ
ลูกที่อุ้ยนี่บ้านผมมีแต่แม่ญิงกับผู้ชาย มันมีแต่เจ้าอ้ายเขาเจ้านั่น สองอ้ายน้อง
สนเหรอ
โอ้ เอาหนังบอนมาแล้วไอ้กู
เข้าเลยตัวนึง
ตัวนึง
พี้ดะ พี้ดะ พี้ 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 บ่ได้เข้าเด้
พุ่นน่ะมันบ่อนนะพุ่นน่ะ เอายกซะ ยกซะพุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย ไหลอยู่เด้อพุ่นน่ะ
มันได้ยกมาไทยลุ้น
เมื่อยที่เบิดมื้อเบิดเว็นก็อยู่นี่เลยค่ะเอ้ย
เขาร้องเพลง
ไปตึกอันนั้นแห้งๆ
เผ็ดบ่
คือยังอยู่ฮะ
มันบ่จักกันนะ
สิเลือดอยู่นี่
มีแต่หญ้า
มันบ่จำเนาะ
มีแต่หญ้า มันลอดข้างล่างเบิด
กระดุ้งจมขี้ดินยก กระดุ้งลงฮอดขี้ดินยก ยกก็ยกแก่ขึ้นมา มันมีแต่ปลา
ตึกบ่ได้เอาข้างนะ แห้งบ่ดอก ลองก่อน
กับปลาซิวโอปลา
น้ำแห้งเนาะ
ปีนี้นะว่าบ่ให้ไปสอนเบิ่งเฮ้อ บ่อนั้นเป็นตัวฟังสงครามแล้วก็ไหลเข้าเลย เจ้าของเขาก็ได้ไปกินข้าวตาแต่มัดหมี่บ่อีกเด้
เอามัดหมี่ก็ได้เงินตัว
ย่องก็แต่มัดหมี่นั้นเดี๋ยวบ่ไปหาปูหาปลาอีกเด้
เพราะว่าบ่อีเตอเลย ที่ดะปลา
ยายมืด อันที่เจ้าไปตึกกระดุ้งกับบักน้อยๆ อันหรือว่าพากันบักผู้มันใส่บาตรนี่หรือบักอันยังไง
บักคุก
พุกหยอ
บักปลาทอง
อันนั้นนะ อันอยู่มันเว้าอีกทีอยู่ข้าม เพิ่นเป็นอุ้มบาตรเลยเห็นแต่บ่เนาะ คนเฒ่าคนแก่
บ่ลงมาอยู่ทาง
แต่ก็ไล่มันหนีเหรอ อ๋อ
หนัง
ไล่มันหนีเหรอ
หนังกิ้งเลย
เอาหอนไปใส่เป็นฟัง
หนังกิ้ง
เขาเล่นน้ำเลย เขาเล่นตะลูดกันเนาะ
ลูกไปเจ้าอะไรอยู่ตรงนั้นเลยเนาะ เด็กน้อยมันก็เห็นกันนะตุ๊ เฮามันก็บ่เห็นแล้วบ่นั่นเลย เฮาก็ซื่อๆ อยู่
ต้องคนมีเซนส์จั่งเห็น คนบ่มีเซนส์บ่เห็นที่
แม่มันก็คือกันแหละ แม่มันยังน้อยก็คือกัน
แม่เธอคือเอาขึ้นแล้วซั่นมันบ่ถือหรอ
อันกายเมื่อบ้านบงอันนั้นกา แม่มันยังน้อยอันนั้นก็ได้
เออ ไหลเข้า
เมื่อผูกคอมันให้เมื่อผูกคอเนาะ นี่แกเว้าเลยไปฮอดอันบักอันนั้นตาย
มันยากเนาะ
แก่นั้นมาก็มาไว้ทางหนทาง มันก็เห็นมันต้นหน้าเฮือนเขาไว้ อีตาอันนั้นฮะ ยาย ยายเฮ็ดให้ผีนี่ ผี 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 เพิ่นแลลิ้นใส่เฮา ผี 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 โตโอ้ย สร้างเพิ่นดอกนี้ละ มาคือย่าน อย่าได้ตาม
มันสิ
อีใหม่ อีซันนี่เฮงเต็กเนาะ ยาแดง เอาไปไว้นำนาเสียงอยู่ดงผีก็ โอ้ อยู่อันดงมะกอกอะ โตไปทำงานฟาร์มก็มันก็จนบ่อยู่นำ พาหลานฮุบเข้ามา
ย่านติ
เออ มันเว้าแต่นำผีอะ มันเล่นนำผี
ว่านะคนติ
ก็อยู่หน้านี่ก็คือกันแล้ว
มันแม่มันอยู่กับน้ำผี
เจ้าอยู่กับเพื่อนอีหล่า
มันแล่นมา
กับอุ้ยนี่แหละ
มันบ่ได้แล่นเข้ากระดุงได้ มันเห็นแล้วว่ามันค้าง
เห็น เห็นขากระดุงมัน
โอ้ย มันมีผู้เลี้ยงเด้ อันลูกมันหั่นเหรอวะ
มันบ่ได้เข้าเด้
เขาเจ้าเบิ่ง เขาเจ้าเป็นยายเลย ยายหลงเขาเจ้าเหยาหั่นนะ มีผู้เลี้ยงได้ลูกมันหั่น เหรอ บางคุมมันนะ บางคุมเมืองหั่นนะ มีผู้เลี้ยงเลยลูกมันหั่น หัวเขาอ้อมชิดเด้ เห็นหาอ้อมชิดเด้ เสียงเขาหั่น มีผู้เลี้ยงว่าซั่น
โอ้ย คนมันเต็มมันก็ตายเนาะ
พ่อแม่มันหาบ่เห็นว่าซั่น เห็นแต่ลูกมันน่ะ มีผู้เลี้ยงลูกมันว่า <coughs> เจ้าของเพิ่นลงดำนาอยู่ อยู่ทางใต้ ปีนั้นปีลงดำนาทางใต้ มันก็อยู่ผู้เดียวนี่ แม่นสมความคือเพิ่นว่านี่แหละ มันลิ้นเอาแอมแอมอยู่ เอ๊ะ ของกูอันนี้ ฉันคือบ่ให้ลิ้นนำ เดี๋ยวแล้วนะเขา